เฮ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมต้องรีบเคลียร์ wave นี้ เฮ้ย โอ้ สวัสดีครับคลิปนี้กับผมเช่นเคยนะฮะกับจากช่อง HopesGaming วันนี้เรามาเปลี่ยนตัวละครกันบ้างดีกว่านะ วันนี้เรามาอยู่ Taara offlane นะชนกับใครชนกับเรียวมาอีแจนโลม จิ้วจิ้วผมลืมบอกเลยว่าให้ใช้ไอ้ skill หนึ่งนะเพื่อนๆเอ้ยไม่ดิให้ skill สองหมุนๆให้เลือดเรา low ไว้ก่อนเนาะ แล้วเราก็จะปั่นแรงนะแต่ตัวเราแพ้ระยะแต่ผมเลือก Taara มาตานี้ก็น่าจะคุ้มอยู่นะเพราะว่า ผมกะจะมายืนช่วง late แทนเฮเลนเนาะเพื่อนๆเพราะเฮเลนมัน late game เขาอาจจะเช็คยากค้ำไฟยากเนาะผมก็เลยหยิบ Taara มาแล้วก็เป็นการบังคับฝั่งนู้นเป็นในตัวด้วยว่าเขาต้องออกตัดเลือดนะครับ เฮ้ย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 โอ้โห เฮ้ย ยังวะ มันก็เป็นเรื่องปกตินะเพื่อนที่ offlane จะโดนแบบนี้ กูอีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร แต่ถ้าเพื่อนลองสังเกตคลิปผมดีๆนะเพื่อนดูคลิปผมมาบ่อยๆเพื่อนก็จะเห็นนะว่า first blood เนี่ย <laughs> กับผมเนี่ยมันของคู่กันที่หายเลย <laughs> ทำไมต้องไปกลัว อ้าว เราไม่ยอมให้เองรับกลางคนเดียวหรอก เคลียร์แล้วเพื่อนเราเคลียร์ไปเลยเราเคลียร์ไปเลยฮะแน่ โอ้ฝั่งนู้นเขาดูเป็นงานใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ผมเป็นสี่แล้ว น่าจะอยู่ในพุ่มเนี่ยเดี๋ยวมาเชื่อผมดิ แต่ล้อเลี้ยวเราไม่รู้ว่าล้อเลี้ยวขึ้นมาวะนะ ผมจะขึ้นเป็นไฟเล็กก่อนนะเพื่อนๆเอ้ยเพื่อนอย่าลืมรับกลางกันด้วยนะเขาเอา dark แปลว่าป่าเขาน่าจะอยู่แถวๆนี้ ไอเรามี ulti อยู่เราน่าจะได้อยู่ เดี๋ยวมาฟิกนะ ถ้าเรามีเนี่ยเดี๋ยวเราเริ่มมีของมีเกาะนะเดี๋ยวเรียมาจะไม่ใช่ปัญหาต่อยเขาออกตัดเลือดก็เหอะ ติด curve ติด curve เราติด curve อีก7 วิเรา เขาจะเอาเรานะ นี่เรียบร้อย หิวกินข้าวครับข้าวกับบ่อ <laughs> อ้าวเห็นไหมถ้าเราเริ่มมีของมี ulti เนี่ย เราเล่นได้เพื่อนเราสู้ได้ แล้วเดี๋ยวเรือม้าเขาน่าจะไปเวตัดเลือดเรามั้งเนี่ยเขาขึ้นของแบบนี้ ลิกกี้ไว้รับกลางอะลูก สวยครับตอนแรกว่าจะตัดเวฟเลยชับชับชับผมน่าจะยังไม่ออกไกอานะ แล้วผมมองว่าผมน่าจะยัง ไม่โดนหรอก น่าจะเพราะรอเลี้ยวยังไงมันก็ true damage อยู่แล้วเนาะ เฮ้ยยอมมันแรงจังโย เซตโย เช็คมันเช็คทุกพุ่มเลยเว้ย มันเช็คทุกพุ่มเลยเว้ยมันเช็คทุกพุ่มเลยเว้ย ulti หมดแล้วกลับนะ ulti หมดแล้วกลับเราอย่าฝืนอย่าฝืนนะเพื่อนอย่าฝืนแต่เอ้ยฝั่งเขาใครป่าวะบัตเตอร์ไฟใช่ไหม ผม แจ๊กติ๊กแจ๊กหน่อย เหมือนเขาจะแคร์นะเนี่ย ผมเก็บเลือดไว้ก่อนเลยว่ะ การโดนต้อมการโดนต้อม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับเอ้ยบีแจมันขยันสตาร์ทรถจังวะ ทำไมข้างล่างผมโดนอย่างไรวะเนี่ย ผมต้องรีบเคลียร์ wave นี้ ผมต้องรีบเคลียร์ wave นี้แล้วผมต้องไปกลางแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ข้างล่างแตก เป็นไปได้ พลาดละ <laughs> เฮ้ย โอ้ เอาซับ มาช่วยคนกลางก่อน โอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห เซ็ตหยอเลย <laughs> เซ็ตหยอเลยโอ้ย โอ้ วนแตกอีก เอ้ยตานี้ทีมเราเล่นฮาไปหน่อยป่าวะ <laughs> กลางอะลูก เรือม้าเหรอเรือม้าเหรอ กากูแตกแล้ว จัดไปไว้รุ่น <laughs> เฮ้ยยอมอยู่ตัวเดียวเนี่ยอยู่ตัวเดียวจริงปะเนี่ย <laughs> ไม่จริง <laughs> แหม นึกว่ายอนอยู่ตัวเดียว จะเซ็ตหยอแล้ว เฮ้ยให้มันชนแล้วให้มันชนแล้ว ผมต้องมาเดินกับเพื่อนแล้วอ่ะเพื่อนน่าจะมีประโยชน์กว่าแล้วเพราะดูมองแล้วเฮเลนเขารับให้เราไม่ได้แล้วอู้ทำไมยอมมันแล้วแต่ต้นเกมเลยวะ มารับกูหน่อย <laughs> โอ้ยปัตเตอร์ไฟ โอ้ตอนนี้เราฆ่าไป3แล้วเว้ย สวยสวยสวยต้อง shutdown มัน shutdown มันเพื่อนนิดเดียว ยิงป้อมไปยิงป้อมไป กลายเป็นว่าเราไปยืนค้ำไฟน่าจะดีกว่าเนาะ มันคงต้องเป็นอย่างนั้นแล้วแหละเว้ยว่าเฮเลนเขายืนไม่ได้แล้วนะ ฝั่งนู้นถ้ามีตัดเลือดก็เล่นยากแล้วแต่เจ้ามากำลังขึ้นตัดเลือด ส่วนลอเลี้ยวผมไม่แน่ใจว่ะแต่เรียวม้ากำลังขึ้นตัดเลือดแน่ๆ อ้าว โอ้แต่ย้อนฆ่าไป8กูว่าแล้วทำไมมันแรงอย่างนั้น โหโอ้โหถอยเลยเพื่อนถอยเลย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  ถอยเลย โอ้โหย้อนฆ่าไป8ฮัลโหล จะแทงยังไงครับเนี่ย โอ้โหย้อนฆ่าไป8โอ้โหย้อนฆ่า8ฮัลโหลเพื่อนกูจะแทงให้ยังไงวะ โอ้ย ย้อนฆ่า8หยองฝันเลย โอ้โห ดูยอนมันลูดเงิน4,400กับเงิน6,000มันวิ่งมายิงป้อมก็แตกอะเนี่ย <laughs> นั่นไงมันมาแล้วแล้วมันต้องมายิงป้อม เอายอนอยากได้อะไรเอาไปเลย โอ้ ยังไงก็แตก เลยฮะมันเก็บสแต็กยิงจุ๊จุ๊จุ๊แตกยังไงก็แตก โอ้ต้นเกมเราไปแจกให้ยอนเยอะเกินไปเนาะ เพื่อเราเนี่ยแหละไม่ใช่ผมอ่ะเขาผมอยู่ข้างบนอ่ะทะเลาะกับเรียวมาอยู่ อ่าทำไมเช็คพุ่มอย่างนั้นล่ะจ๊ะ อืม ไปไปหนีไปหนีไปเพื่อนกูโดนมันยิงฟรี เออ โอ้พิมพ์แล้ววะ ไม่ต้องพิมพ์แล้วมั้งป้อมเปิ่มอ่ะต้นเกมไปโยนขนาดนั้นแล้ว <laughs> ยอมไปฆ่าไปขนาดนั้นจะยืนยังไงวะ โอ้โหต้องถามยอนฆ่าไป9จะยืนยังไง ยอนฆ่า9 <laughs> ยืนไงครับเนี่ย ทำไมไม่ต้องมีแบบ อยากเอาป้อม ดาวกูมาที่เพื่อนมา เดี๋ยวกูรับไง เขายอนอะว่าเราต้องยืนอะว่าถ้าเราไม่ยืนแต่เรายิงเราไปล้วงยอนก็ได้นะเพื่อน ดูดิไม่มีใครเอายอนเลยอ่ะ โอ้โห เพื่อนต้องเอายอนอ่ะเพื่อน โอ้ย ยอนค่า11มาพิมพ์แล้วยอนค่า11ยอนค่า11ให้ผมยืนไงครับยืนไงไหวครับยืนไงอะครับ ยืนไงอะครับ โอ้โหเงิน 9,000 เงิน 5,000 กูจะยืนไงล่ะครับ ก็เพื่อนก็ลองดูเพื่อนว่าตานี้มันไปพลาดกันที่ตรงไหนเนาะแต่ไม่เอาผมอะไม่เอาผมแน่ๆไอตัวแรกที่ผมโดนมันแทบจะไม่ได้มีผลต่อเกมถึงขนาดนั้นนะผมบอกตรงๆไอที่โดน first blood เนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องปกติของ offlane เพราะว่า แล้วมันก็เขาไม่เอา dark กันอยู่แล้วชัวร์ เอา ยังไงเห็นไหม แต่โทษซับก็ไม่เชิงอ่ะเพื่อนแล้วผมหยิบเฮเลนมาก็เพื่อ ผมหยิบเฮเลนเขาหยิบเฮเลนมาเพื่อจะดูแลคุณผมหยิบ Taara มาเพื่อที่จะแทงให้แต่ต้นเกมคุณไม่ save ให้ผมเลย <laughs> ยอนไปเกิดผมก็ตายดิฮะ Taara เอาอะไรไปยืน <laughs> แล้วยิ่งมีตัดเลือดด้วยช่วง late game นี่โอ้โหหวานเจี๊ยบแล้วตัวผมว่าเรียวมาได้ตัดเลือดแล้วเนาะ ต้องเข้ายอนก่อนนะเพื่อนพวกเองต้องเข้ายอนก่อนต้องเข้ายอนก่อน ต้องเข้ายอนก่อน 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 ยอนมันเกิดจัดแล้วเพื่อน สวยครับ ผมบอกเพื่อนผมพร้อมนะ ผมต้องไปหายอนอ่ะ ซึ่งมันอยู่ในนี้แหละ เฮ้ย เฮ้ยถอยก่อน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  อ้าวบอกถอยก่อน เล่นยากกว่าตานี้ เซริก้าคงไม่ไหวโอ้เพื่อนเพื่อนใจเย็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 นเพื่อน ผมจะโดดไปหายอนนะผมบอกก่อนนะผมจะโดดไปหายอนนะ อืม อืม ยิงไปเพื่อนยิงไป ยิงไปเพื่อน มาหน่อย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 มี slow โอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โห ดูยอนมันลูดกู ยอนฆ่าไป13แหมเดี๋ยวได้เพื่อนตามมาไม่ทันเนาะถ้าเรา ยังไงก็ต้องเอายอนก่อนว่ะเพื่อนตอนเนี้ยโอ้ยอนมันยืนดีจังวะหรือว่า ฝั่งเราไปแจกวะ ใช่ไหม ยอนเขาไม่ได้เล่นดีแต่ฝั่งเขาไปแจกแต่ยอนเขายืนตำแหน่งดีอยู่นะที่ผมดูเขายืนสวยอะผมว่าเขายืนสวยอะ เกาะสะท้อน ยอนเขายืนสวยเพื่อนยังไงยอนเขาก็ยืนสวยจริงๆนะตาเนี้ย ต้องรอผมอ่ะต้องรอผมอ่ะ เพื่อนต้องรอผมอ่ะ ต้องมีเราเว้ยยังไงก็ต้องมีเราเว้ย เพราะเรายังไงถึงจะรับ damage ยอนได้อันน้อยนิด แต่ก็ต้องรับ <laughs> มา เฮ้ยเพื่อนเอ็นดอร์ช่วยเอ็นดอร์ไม่ทันแล้ว กูได้ยอนตัวเดียวฮัลโหล <laughs> ตายกันเกลี้ยงเลยพวกกู เอ้ย เอาเลย กู <laughs> เอาเลยครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนแบบทาร่า offlane เนาะผมโยกจาก ชาร์ลอตมาเล่นทาร่ามันเลยแพ้วะใช่ไหม ถ้าเราเล่นชาร์ลอตตอนนี้อาจจะชนะก็ได้นะ แต่ปัญหาคือจะยืนยังไงก่อนดีกว่าตานี้โอ้โห ช่วงไม่กี่นาทีอ่ะเอาแค่ไม่กี่นาทีก่อนนะเพื่อนๆช่วงไม่สัก5 นาที 4-5 นาทีมั้งผม เริ่มไปเดินกับเพื่อนช่วงที่เริ่มไปเดินกับเพื่อนอ่ะ ช่วงที่เริ่มไปเดินกับเพื่อนอ่ะผมโดนยอนแม่งยิงเจ็บมาก แค่ตอนนั้นผมก็เจ็บมากพอผมไปเปิดของเช็คตอนนั้นแหละโอ้โห ยอนมัน803แค่5 นาที 6 นาทีเองมั้งเพื่อน ดูคลิปหรือกดไปย้อนดูว่าเดี๋ยวผมก็กะจะไปย้อนดูตอนตัวเองตัดเหมือนกันเนี่ยว่ามันเป็นไปได้ยังไงทำไมยอนมันไปเอาอะไรมาขนาดนั้น คือถ้ายอนที่ตายเนี่ยผมหยิบทาร่ามาเพราะว่าฝั่งเรา sup เป็นเฮเลนแล้วเนาะผมก็คิดว่ามันไม่มีตัวยืน แล้วเขาก็เปิดเป็นยอนมาตอนแรกผมก็คิดแหละโอ้โห offlane ถ้าเป็นทาร่า เจอยอนมันก็ยากอยู่ดีแต่ มันน่าจะได้อยู่อะถ้าทาร่าเลือด low แล้วกด ulti สู้กับยอนผมว่าน่าจะพอบูได้เพราะเรามีดิวิเชอร์นะ ใช่เรามีดิวิเชอร์ขนาดยอนเงินนำผมเยอะๆผมกระโดดมาหายอนยังพอได้อยู่นะว่าไงเงินเราน่าจะน้อย carry เขาเยอะอยู่นะ ไงโอ้โหยอนเงิน13,000อ่ะนี่กี่นาที14 นาทีถ้าก่อนหน้าเนี้ยโอ้เงินเขาตันเร็วมากเพื่อนๆลองดูเงินเขาดิ ซาริก้าผมเงินไล่ๆกันต่างกันประมาณ1,000 กว่าเนาะผมกับซาริก้าดูยอนดิ13,000เขาฆ่าไป13 ตัวแต่ตอนนี้ผมก็สุดๆแล้วเพื่อนๆมันเต็มที่แล้วเรา เอาละครับถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจของที่ต่อไปด้วยนะทุกการกดไลค์ของเพื่อนๆทำให้ช่องเราเปิดการมองเห็นได้มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ ไปแล้ว see you.